นี่คือเพลงรัก ที่เขียน
กูจะเห็ดหัวมึงออกจากวังอีทิพย์
เมื่อกี้มึงพูดว่าเยี่ยงไรนะอีตองนวล
อ๋อ กูพูดว่ากูจะเห็ดหัวมึงออกจากวัง มึงกล้าตบกูเหรอ
ใช่ กูกล้าตบมึง เพราะว่ากูสูงส่งกับมึง อีตองนวล มึงกล้าตบกูเหรอ อีตองนวล มึงกล้าตบกูเหรอ
ก็แน่สิ
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม มานี่ มึงไม่แน่จริงนี่ แน่จริง มึงก็มาสิ
ใจจง ใจจง
อีแรด
ดูยังคง ทรนง ไม่ยอมอ่อนแอ อดทนรอวันเวลาเพื่อขอทวงคืน หากมีวันใด ได้ยืนอยู่เหนือศัตรู วันนั้นคือวัน ที่นางเฝ้าดูอย่างผู้มีชัย
มึงกล้าลองดิบกูนะอีตองนวล วันนี้แหละกูจะฆ่ามึงเอง
เปรียบกายร้อนดังเพลิง
อีเฮ็ด แน่ แม่มึง นี่
สูญหมดไปทุกใจสิ้นกาย
ตัวเสนียดของแผ่นดินวันนี้กูจะฆ่าลูกตัวเอง ตาม มึง มานี่ วันนี้ กูจะฆ่ามึงเนี่ยมึง กูจะฆ่ามึงเอ๊ะแล้วตอนกูจะฆ่ามึงกูจะทำยังไงมึงดีนะ กูจะทำไงกับมึงดี นี่
เพราะเพียงความพึงใจ นางจึงไขว่คว้า มา จะดีหรือร้ายจะดึงยึดไว้ให้ได้ มาครอง
ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วอีตองนวลล่ะ เมื่อกี้มันยังตบฉันอยู่เลย อีตองนวลมันอยู่ไหน อีตองนวล มึง อีตองนวล เมื่อกี้ต้องทำกูเหรอ
เขาบอกกูทำไม
กูจะฆ่ามึงเองไง วันนี้แหละกูจะฆ่ามึงด้วยมือของกูเองมึงอยากรู้ไหมว่ากูจะทำไง กูก็จะฆ่ามึงให้ตาย ตายตั้งเป็น กูจะฆ่ามึง เอ๊ะ ตอนกูจะฆ่ามึงเนี่ย กูจะต้องทำยังไงดี มึงจำได้ใช่ไหม ว่ามึงเคยทำให้กูเจ็บปวดยังไง งั้น นี่ฉันเนี่ย พาลูกสะใภ้คนดีมากราบเลยนี่ไง กี่แค่มัน สะใจไหมคะ วันเนี้ย ฉันจะ แก้แค้นให้คุณอาเองนะคะ นี่แกตายจริงใช่ไหม แกทับกระโปรงฉันนั่งตองนวล วันเนี้ย ฉันแก้แค้นให้แกแล้วนางชุลี แกเกลียดมันไม่ใช่หรอ ฉันแก้แค้นมัน แกสะใจแล้วใช่ไหม แกแค้นมัน เกลียดมัน วันเนี้ย ฉันจะ แก้แค้นให้อาเองนะคะ
คนทำร้ายไม่
จะฆ่าแกเอง
เห็น ใจมัน ดาวเพลิงแห่งความอิจฉา
ทำไมตัวแกหนักจังเลยฮะ
มันทุกคนต้องพ่ายแพ้ไป ไม่อาจยอมต้องทำลาย
วันนี้ แกต้องขอบใจฉันนะนางชุลี ฉันแก้แค้นให้แกสำเร็จแล้วนะเจ้าพี่จะต้องกลับมาหาฉัน แล้วเราสองคนเนี่ย จะครองรักกัน อยู่ในวังอยุธยา นี่ยังมีความสุขไปจนมันตายยังไงล่ะ คุณหมอคะ ลูกของฉันปลอดภัยดีใช่ไหมคะ ลูกของฉันปลอดภัยดีใช่ไหมคะคุณหมอ
เออลูกของคุณ ไม่มีชีวิตรอดกลับมาแล้วค่ะ
ลูกฉัน อีชุลีอีตอแหล เนี่ยแกบอกว่า ถ้าฉันช่วยแก กำจัดนางชนนี แกจะให้ฉัน เป็นสะใภ้ของรามพงษ์ไงอีตอแหลอีสัตว์ตะแล้วแกฆ่าลูกฉันคอยดูแล ฉันจะฆ่าลูกของแก ฉันจะฆ่าคุณชาย ฉันจะฆ่าแกให้แกเป็นอัมพาตตายไปเลย ชุลีแกทำให้ฉันเจ็บ คอยดูนะ คราวนี้แกไม่รอดแน่ ฉันจะทำให้แกเป็นอัมพาตตายไปเลย ขอโทษนะคะหม่อมชุลี แค่ฉันใส่ยาลงไปเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถทำให้เธอเป็นอัมพาตได้ตลอดชีวิต แค่ฉันใส่ยาลงไปเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถทำให้เธอเป็นอัมพาตได้ตลอดชีวิต <laughs> คอยดูนะคะหม่อม แค่นิดเดียวเท่านั้น สามารถทำให้หม่อม เป็นอัมพาตได้ตลอดชีวิต ทำงานดีมากอบสว่าง ถ้ามันตาย ทุกอย่างต้องดีขึ้นแน่นอน
ทางให้อภัย
อีชุลี
เก็บซ่อนความแค้นไม่ให้ใครได้รู้ ริษยาเป็นเงาทาไปทั้งใจ
อีชุลี
โกรธและเกลียดแค้นอยู่ภายใน เก็บกดเอาไว้ นำความร้ายไม่ ริษยาเป็นเงาทาไปทั้งใจ
นี่ยืนยิ้มอยู่ทำไมไม่เข้ามา เธอโกรธฉันสินะ ที่ฉันขโมยไม้กวาดเธอไป ฉันหวังดีกับเธอฉันไม่กวาดเป็นกวาดบ้านให้เธอ ให้มันสะอาดอะเธอรู้ไหมเธอคงไม่รู้สินะว่าฉันไล่ชายคนนี้ออกจากวังไปแล้ว
อะไรนะคะ
เธอคงไม่รู้สินะว่าฉันไล่ชายฮาริออกจากวังไปแล้ว
อะไรนะคะ
นางฮาริ มันเป็นลูกอกตัญญู
ฉันเพิ่งจะเหนื่อยมาจากการไปโรงพยาบาล เดี๋ยวฉันขอกลับ อุ้ยไม่ใช่สิ ฉันขอเข้าห้องครัวไปทำอาหารให้คุณอานะคะ ฉันจะไม่ยอมโง่ให้แกหลอกใช้ฉันต่อไป นางชุลี คุณชาย จะต้องกลับมาหาฉันแน่นอน นางชุลี